จะไปราวกัน
หอพักนักศึกษาแพทย์ศิริราชนะคะ
ตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะคะ จะไปราวกัน เราเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็นหอของเรานะคะ หอหญิงหนึ่งหรือว่าเรียกว่าหอหญิงเตี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น common room ไว้กินข้าว มีโซฟา มีทีวี ตู้เย็นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องให้อ่านหนังสือ ก็ นี่ห้องเราเป็นห้องแรก
ตอนนี้ 10 โมง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน รอ second opinion กัน
ลองขยับไปมา
เฮ้ย อ๋อ ก็นี่ไงกล้องมันตามไง
ใช่
ไอ้คินก็ชอบเล่นอะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่าย vlog เหรอ
ถ่าย vlog
อุ้ยขอแก๊สด้วย
ไปกินข้าวกันค่ะ
ครับ เย่
อันนี้คนโพสเวน
เย่ ทุกเท่านี้ถ้ามันเต็ม ตรงเวรเข้าหมดเลย
บ่นบ่น
โคตรฮอตอะพยาบาลแบบตามทุกวันอะหมอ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 
เอาท่าช้างแล้วกัน แล้วก็จะไปเดินดูกันนะคะว่าที่ท่าช้างมีอะไรกินบ้าง อยากไปกินแบบบรันช์อะไรอย่างงี้ มีการเซฟเกม3เท่านี้ดีสุด
ไปดูว่า มีบรันช์แถวนี้หรือเปล่า แต่ว่า ดูถ้าจะหายาก
มีร้านไหมคะ คนเยอะมาก
ข้าวผัดมันกุ้งแม่น้ำ
ใส่กุ้งไหมครับ
ใส่กุ้ง
ข้าวผัดมันกุ้งนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
คอหมูหมักน้ำผึ้ง
คอหมูหมัก
ไปกินกาแฟ
ช็อกโกแลตของแท้
นี่ก็งาของแท้
ค่ะถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัดห้องกันเพราะว่า ทั้งอาทิตย์ก็คือเลิก6 โมงทุกวันแล้วกลับมาก็คือนอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะเริ่มเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ทำความสะอาดห้อง กันค่ะ วันนี้ว่าง ก็คือช่วงปีใหม่เนี่ยของ extern ก็ยังต้องมาลาวทุกวันนะคะตอนเช้า จริงๆวันนี้อยู่เวรด้วยแต่คิดว่าน่าจะไม่มีเคสอะไร ก็คือจริงๆเวรนี้มันเป็นเวร on call ก็คือเวรที่ถ้าเขาเรียกเรานะคะ เราตอนนี้เราบนสันเด็กอยู่ แต่คิดว่าไม่มีเพราะว่าคนไปต่างจังหวัดกันหมดแล้ว เก็บห้องกันค่ะ ก็จะให้ดูห้องคร่าวๆของ หอพักนักศึกษาแพทย์ศิริราชนะคะ ก็คือจะมีเตียงเป็นเตียง2ชั้น ที่เรานอน ห้องหนึ่งมันนอนได้3คน แต่ว่าอันนี้ลงชื่อไป2คนก็ได้นอน2คน แล้วก็รูมเมทเรานอนคอนโดค่ะ ได้นอนคนเดียวเลย เสื้อผ้าก็คือเยอะมาก แล้วเข้าตู้แล้วก็พับเก็บ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ โต๊ะเขาน้อยไปหน่อยแบบว่าไม่ค่อยมีที่วางของเท่าไหร่เราต้องวางบนเก้าอี้ ก็วันนี้จะเลือกทำอะไรดีระหว่าง อ่านหนังสือหรือว่าเล่นเกมค่ะ เราแน่นอนว่าเราเลือกเกม ตอนนี้เล่นเกมจนเบื่อแล้วค่ะ คือยังไม่มีเคสเลยตอนนี้แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีแล้วก็เลย ไปอ่านหนังสือดีกว่า ก็แถวนี้แหละ นี่เป็นวิวจากห้องเรานะคะ อันนี้เป็นสวนรถไฟ อันนั้นปิยะ เอาแพ็คของก่อน เราจะเอา iPad ใส่ชาร์จ แล้วก็คอม แว่นใส่อยู่ Extern ต้องสอบ ของหมอทั้งประเทศก็คือข้อสอบสรวหรือว่า NL ค่ะ MEQ แล้วก็ OSCE ซึ่งอีกไม่ถึง 2-3 อาทิตย์ เราจะสอบ MEQ สรวนะคะ ก็คือต้องผ่านเราถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมค่ะ ต้องผ่าน
เมื่อกี้เห็นพี่พีเดินกับหอน่าจะมีเคสแล้วมั้ง
ปีใหม่คนก็จะน้อยแบบนี้